ดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณปูเป้เกศรินทร์ตัวแทนจากบริษัทสามเศียรขึ้นกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะคะ ท่านประธานทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน และแฟนๆที่น่ารักของละครพื้นบ้านทุกๆคนนะคะปูเป้นะคะ วันนี้รับหน้าที่นะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทสามเศียรค่ะ กล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดแก้วหน้าม้าค่ะ งานวันนี้นะคะจัด ขึ้นได้นะคะจากพลังความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่นะคะ ระหว่างกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ช่อง 7HD บริษัทสามเศียร บริษัทดาราวิดีโอ บริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น บริษัทจ้าทิงใจอินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทเซเว่นสตาร์สตูดิโอและห้างพาราไดซ์ศรีนครินทร์ค่ะ ที่ได้ร่วมกันเนรมิตพื้นที่แห่งนี้นะคะ ให้ได้เป็นตลาดที่เต็มไปด้วยความสุขและวัฒนธรรมไทยค่ะ และในส่วนของสามเศียรนะคะ เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ทำหน้าที่ถ่ายทอดผลงานนิทานพื้นบ้าน สู่สายตาพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนานกว่า 50 ปีค่ะ เรื่องราวจากนิทานพื้นบ้านนะคะ ได้ถูกนำมาถ่ายทอดให้เป็นละครได้ให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ เริ่มตั้งแต่ยุคโทรทัศน์ช่อง 7 ขาวดำพัฒนามาสู่ยุคช่อง 7 สีที่ส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม จนก้าวเข้าสู่ยุคปัจจุบันที่เป็นทีวีดิจิทัลคมชัด ซึ่งตอนนี้นะคะ เรากำลัง on air ละครเรื่องใหม่ที่ทุกคนได้รับชมอยู่ ก็คือแก้วหน้าม้าค่ะ ปูเป้นะคะในฐานะตัวแทนของบริษัทและนักแสดงนะคะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านจากหัวใจค่ะ ที่ติดตามละครของเรามาโดยตลอดในทุกๆเรื่องค่ะ สามเศียรของเรานะคะมีความตั้งใจอันแน่วแน่ค่ะ ที่จะพัฒนาละครพื้นบ้าน หรือละครจากวงที่หลาย ๆ ท่านเรียกติดปากกันว่าหนังเจ้าค่ะ ให้มีคุณภาพตอบโจทย์กับความต้องการของคุณผู้ชม และก้าวทันต่อยุคสมัยและเทคโนโลยีการรับชมที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้ทุกท่านนะคะ สามารถเข้าถึงความเป็นไทยได้ในทุกช่องทางค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สนุกอิ่มอร่อยและเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศตลาดแก้วหน้าม้าแห่งนี้ให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณสำหรับวิสัยทัศน์และความตั้งใจในการสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ ครับเดี๋ยวเชิญคุณปูเป้อยู่ต่อก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับ ขอเรียนเชิญคุณพุทธชาติศรีนิสากร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาดบริษัท MBK จำกัดมหาชนครับ คุณนิบุญรัตน์พงศิริผล ผู้จัดการฝ่ายรายการช่อง 7HD คุณสยมสังวริบุตรกรรมการบริษัทสามเศียรจำกัดครับ
คุณบริพันธ์ชัยภูมิ กรรมการผู้จัดการบริษัทเซเว่นสตาร์สตูดิโอจำกัด คุณรุ้งนภากระเสียร ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้ทางศิลปะการแสดง กรมส่งเสริมวัฒน ธรรมกระทรวงวัฒนธรรม และขอเรียนเชิญน้องแก้วมณีและพระปิ่นทองนะคะรวมถึงน้องปูเป้เกศรินทร์ค่ะร่วมทำพิธีเปิดงานค่ะ โดยพิธีเปิดงานตลาดแก้วหน้าม้านะคะแน่นอนค่ะว่าต้องมีสัญลักษณ์สำคัญของแก้วหน้าม้าค่ะนั่นก็คืออีโต้วิเศษที่น้องแก้วมณีได้รับมาจากพระฤาษีนั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเชิญอีโต้วิเศษณบัดนี้ เอาละครับเมื่อได้รับอีโต้แล้วนะครับขอเชิญทั้งสองท่านเตรียมตัวเสียบอีโต้ไปพร้อมๆกันนะครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับที่ 5 4 3 2 1 เสียบอีโต้ครับ
และตลาดแก้วหน้าม้าได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมทำพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ให้กับตลาดแก้วหน้าม้าค่ะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณจรุณรัตน์สาลีกรรมการผู้จัดการบริษัทพาราไดซ์พาร์คจำกัดคุณอาภานุชสังวริบุตรผู้บริหารบริษัทดีด้าจำกัดคุณทศพลหิมพานต์นายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญครับ
โยน เรียกมา ซ้อน
เชิญคุณแคทอาทิตยาด้วยนะครับ
ชิดเข้ามาอีกนิดนึงครับผม ซ้อนไหล่ขึ้นมาหน่อยนิดนึงโอเค ขยายออกขยายออก
เอาละค่ะขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจนะคะ
เข้ามาอีกนิดนึงครับผมโอเคกล้องนี้นะครับทุกท่านเข้ามาโอเคมา1 2 3 1 2 3 1 2 3หลายกล้องนะครับผม
โอเคนะคะกล้องตรงกลางค่ะ ทุกท่านยิ้มด้วยความภาคภูมิใจได้เลยนะคะ ขอกดไลค์ค่ะทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอ mini heart ด้วยนะครับ mini heart นี่
โอเคครับ1 2 3